ผู้ต้องหาทั้งสองราย
อา
มาจำนนมอบตัวที่สภ.
อ๋อ
โดยที่แบบไม่ทราบสาเหตุทางฝั่งของภรรยาเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าสามีของเขาเนี่ยถูกใครฆาตกรรม
ครับ
และเอามาฝังเอาไว้ที่แบบว่าในที่ในป่าแห่งนี้
ฮะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอซึ่งก็ถูกส่งตัวไปที่สถาบันนิติเวชครับหลังจากที่นำศพไปไว้ที่สถาบันนิติเวชแล้วได้ประมาณ3 วัน
ฮะ
อยู่ๆเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบครับป๋าผู้ต้องหาทั้งสองราย
อา
มาจำนนมอบตัวที่สภ.
อ๋อ
โดยที่แบบไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
แต่ในตอนที่เขามามอบตัวเนี่ยที่ตำรวจเล่าให้ฟังว่าเขามาในที่แบบท่าแบบลุกลี้ลุกลน
อืม
เหมือนกับหวาดกลัวอะไรมากๆบอกว่ากูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอย่าหลอกกูเลยอย่าฆ่ากูเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูมามอบตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ